ห้าสิบ บาทมื้อเช้าหลังมหาลัยกินอะไรได้บ้าง เราก็เริ่มต้นเช้าวันหยุดตอนเก้าโมง ช่วงนี้เป็นวันชาติจีนมหาลัยก็เลยหยุดยาวเลยทุกคน เราก็เลยเดินมาดูหลังมอว่าตอนเช้าจะมีอะไรเปิดขายบ้าง เปิดมาด้วยร้านอาหารเช้าที่คนเยอะที่สุดก่อนเลย
要这个饼两块。
两块钱的煎香饼是吧？
对，ยี่สิบบาท
จัดแป้งทาซอสมา ยี่สิบ ยังเหลืองบอีก สามสิบ ก็มาต่อกันที่ร้านถัดไป เดินเข้ามาก็จะเห็นซุปพริกไทยหม้อใหญ่แบบนี้เลย
你好，要一碗豆腐。
豆腐脑吗？
对，豆腐脑。
甜的，咸的。
呃，甜的，有油条，那个小油条，要一份儿。
两块钱的吧。
好，一共多少钱？
จัดเต้าหวยมาลองหนึ่งถ้วย กับปาท่องโก๋สิบบาทได้มาเต็มตะกร้าเลยทุกคน
อาหารเช้า
เปิดมาด้วยเต้าหวยแบบหวานน้ำจะมาใส่แบบนี้เลย ไม่เคยกินมาก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรสชาติยังไง ก็เป็นเต้าหวยจืดๆโรยน้ำตาล แต่เนื้อเขานุ่มแล้วก็เบามาก ไหนลองชิมปาท่องโก๋ที่สั่งมาไว้ เป็นนิยามของคำว่ากรอบนอกนุ่มใน เป็นปาท่องโก๋ในจีนที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เรากินมาเลยทุกคน ไม่อมน้ำมันแล้วแป้งนุ่ม เราว่าอาหารเช้าร้านนี้คืออร่อยเลย
นุ่มนิ่มมากอะ
ยิ่งโซตอนร้อนๆคือลวกตั้งแต่ปากยันกระเพาะ